ทุกการเดินทางมีหลายสิ่งหลายอย่างให้พบเจอ และสิ่งเหล่านั้นล้วนน่าค้นหา พบกับ TheDocJourneypodcast เพราะทุกเรื่องมีที่มา หากพูดถึงกษัตริย์อังกฤษในยุควิกตอเรียน หลายคนนะครับอาจจะนึกถึงสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียผู้ทรงเคร่งขรึมใช่ไหมครับ แต่พระราชโอรสของพระองค์ครับกลับมีความแตกต่างอย่างสุดขั้วเลย วันนี้ครับจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด กษัตริย์เจ้าสำราญผู้มากด้วยความรักและคู่ควงนับไม่ถ้วนกัน เรื่องราวของพระองค์นะครับจะทำให้คุณรู้ว่าบางครั้งราชวงศ์ก็ไม่ได้เงียบขรึมอย่างที่พวกเราคิดนะครับ สวัสดีครับหมอบีมนะครับจากช่อง thedocdiary ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ TheDocJourneypodcast ครับ เรื่องเล่าระหว่างการเดินทางของ Doc Journey Journey นะครับ ในตอนที่แล้วครับได้มีโอกาสพาทุกท่านเนี่ยกลับไปเยือนอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งครับที่ได้เดินทางไปที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วได้ผ่านตึกอันโด่งดังของเมืองอย่าง The Royal River Building นะครับ ถ้าจำกันได้นะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้าของตึกเนี่ยจะมีรูปปั้นของกษัตริย์อังกฤษในยุคนั้น อย่างสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด ครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับถือได้ว่าอังกฤษเนี่ยเพิ่งผ่านยุคของสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียกันมาแบบหมาดๆเลยนะ จักรวรรดิอังกฤษนะครับมีความยิ่งใหญ่แบบที่ไม่มีใครเนี่ยเทียบได้เลยครับ แล้วก็ตกมาสู่รุ่นลูกนะครับอย่างพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวหลายอย่างนะครับเกิดขึ้นในรัชสมัยนั้นสำหรับเรื่องราวของพระองค์เนี่ยถือได้ว่าก็มีหลายเรื่องเลยนะครับที่เป็นเรื่องเด่นๆ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเลยครับที่เป็นเรื่องที่เลื่องลือมากๆ และขึ้นชื่อของกษัตริย์ผู้นี้ครับ นั่นก็คือพระองค์เนี่ยถือได้ว่าเป็นกษัตริย์อังกฤษที่มีผู้หญิงคนรักเยอะมาก หรือเรียกได้ว่าเจ้าชู้เลยก็ว่าได้นะครับ และวันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของพระองค์กัน ชีวิตในวัยเยาว์ของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด นะครับประสูติเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ พระองค์เนี่ยมีพระนามแรกเกิดว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่พระบิดาครับ ทรงเป็นรัชทายาทโดยชอบธรรมนะครับ พระองค์แรกของราชวงศ์ที่เกิดภายใต้รัฐธรรมนูญอังกฤษครับ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับ พระมารดาและเจ้าชายอัลเบิร์ตพระบิดาเนี่ยทรงมีความคาดหวังสูงมากเลยครับ ว่าพระโอรสองค์นี้จะต้องเป็นกษัตริย์ต้นแบบ แห่งศีลธรรม ความรู้และวินัย ต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน เจ้าชายนะครับทรงถูกกำหนดให้มีตารางเรียนอย่างเข้มงวดเลยครับ ตั้งแต่ยังเป็นทารก ได้รับการสอนนะครับโดยครูเฉพาะทางทางด้านต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านภาษาละติน ภาษากรีก ประวัติศาสตร์ ศาสนา คณิตศาสตร์ ภาษาฝรั่งเศส และภาษาเยอรมัน แต่ว่าควีนวิกตอเรียนะครับก็อาจจะต้องทรงผิดหวังนิดหน่อยนะครับที่พระโอรสของพระองค์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสนใจในทางด้านวิชาการเท่าที่ควรครับ เพราะพระองค์เนี่ยมีนิสัยที่ขี้เล่น ชอบเข้าสังคม ชอบแฟชั่น ซึ่งขัดภาพกับเจ้าชายผู้เคร่งขรึมที่พระมารดาเนี่ยทรงต้องการครับสำหรับคนที่คอยทำหน้าที่ดูแลหรือว่าจัดการเรื่องต่างๆ ให้กับองค์เจ้าชายพระองค์น้อยนะครับก็คือพระบิดาอย่างเจ้าชายอัลเบิร์ตนั่นเองครับ อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับเพราะว่าชื่อเขาเนี่ยซ้ำกันครับโดยคลิปนี้นะครับก็จะขอเรียกเจ้าชายอัลเบิร์ตองค์ลูกเนี่ยว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดละกันนะครับ เมื่อเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับทรงโตขึ้นก็ได้ทรงเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยบอนครับในเยอรมนี พระบิดานะครับคือเจ้าชายอัลเบิร์ตเนี่ยก็ทรงพยายามบังคับให้พระองค์ครับเป็นนักปราชญ์นักปกครอง เพราะว่าเจ้าชายน้อยอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็คืออนาคตกษัตริย์แห่งจักรวรรดิอังกฤษองค์ต่อไป แต่เจ้าชายตัวดีครับกลับเลือกที่จะใช้เวลานี้ในการเข้าสังคม ออกงานเต้นรำและก็ล่าสัตว์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ชันษา ถือได้ว่าโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ พระองค์เนี่ยก็ได้มีความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวชาวไอร์แลนด์คนหนึ่งครับ ซึ่งมีนามว่าเนลลี่คลิฟเดนนั่นเอง เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นในขณะทรงฝึกทหารกับกองทัพในเมืองคาราชที่ไอร์แลนด์ครับ เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับถูกเพื่อนทหารเนี่ยชวนให้พบกับหญิงสาวนามว่าเนลลี่คลิฟเดน ซึ่งเป็นนักแสดงและลูกสาวของนักเต้นคาเฟ่ครับมีรายงานนะครับว่าทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในช่วงหลายคืนติดต่อกันเลย เรื่องนี้นะครับถูกเปิดเผยเมื่อเพื่อนทหารบางคนเนี่ยนำไปล้อเล่นครับ จนกระทั่งเรื่องนะครับแดงไปถึงหูของราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งตอนนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างรุนแรง จนกระทั่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นโศกนาฏกรรมทางครอบครัวเลยครับ เมื่อเจ้าชายอัลเบิร์ตพระบิดานะครับทรงเสียพระทัยมากที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยรักสนุกและไม่เป็นไปอย่างที่พระองค์คาดหวังประกอบกับในช่วงนั้นนะครับพระองค์ก็ทรงมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ทำให้อาการประชวรนะครับทรุดหนักลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้เจ้าชายอัลเบิร์ตพระบิดาเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปในที่สุดครับ โดยกินระยะเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น เรื่องนี้นะครับทำให้สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเนี่ยทรงโทษว่าเป็นความผิดของพระโอรสที่ทำให้พระสวามีอันเป็นที่รักของพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ลง ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกครับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน กินระยะเวลานานหลายสิบปีเลย ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายอัลเบิร์ตนะครับพระบิดาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเนี่ยก็แทบไม่ยอมให้พระโอรสนะครับมีบทบาทใดๆทางราชการเลยครับ เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับในตำแหน่งองค์รัชทายาทหรือเจ้าชายแห่งเวลส์เนี่ยกลายเป็นเพียงแค่บุคคลสำคัญในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าอำนาจครับทำให้พระองค์นะครับจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการท่องเที่ยวยุโรป พบปะสังคม และลุ่มหลงในความบันเทิงของชีวิตชนชั้นสูง เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับเป็นคนมีรสนิยมสูงครับ ทรงโปรดแฟชั่นที่ทันสมัย ชุดสูทของพระองค์นะครับจะต้องตัดพิเศษ และมีการใส่หมวก Bowler Hat ครับ ทรงสร้างสไตล์ที่เรียกว่า King's Fashion ที่มีอิทธิพลต่อผู้ชายทั่วยุโรปเลยครับ พระองค์นะครับมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงสตรีชั้นสูง หรือแม้แต่สตรีบริการชั้นสูงในฝรั่งเศส และหนึ่งในคนที่พระองค์ทรงใกล้ชิดนะครับมีนามว่าลิลลี่แลงทรีครับ ถือได้ว่าเป็นนักแสดงสาวผู้โดดเด่นในยุโรปในยุคนั้นเลยครับ พระองค์เนี่ยทรงเดินทางบ่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะเมืองที่พระองค์ชอบนะ อย่างปารีสโมนาโก ทรงชื่นชอบในคาสิโนและการพนันม้าครับ และที่สำคัญก็ยังทรงชอบการแสดงที่โมรังรูทอีกด้วย ชื่อเสียงของพระองค์ในปารีสนะครับถึงกับถูกตั้งฉายาเลยครับ ว่าเป็นราชาแห่งปารีส ฟังมาแบบนี้นะครับ นี่มันเพลย์บอยแห่งยุคชัดๆเลยใช่ไหมครับ วันที่ สิบ มีนาคมนะครับคริสตศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ครับ เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับหรือเจ้าชายสำราญของพวกเราเนี่ยก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงอเล็กซานดราแห่งเดนมาร์กครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการแต่งงานในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ครับ จะมารักกันแต่งงานกันเจ้าหญิงเจ้าชาย happy ending เนี่ยมันยากนะครับ อันนั้นเนี่ยมันน่าจะอยู่ในการ์ตูนดิสนีย์มากกว่าละ ดังนั้นเลยนะครับการจับคู่ครั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นความร่วมมือทางการเมืองระหว่างราชวงศ์อังกฤษกับราชวงศ์เดนมาร์กครับ ซึ่งในเวลานั้นนะก็กำลังมีข้อพิพาทกับทางเยอรมนีเรื่องดินแดนอยู่นั่นเอง เจ้าหญิงอเล็กซานดรานะครับถือได้ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกอ่อนหวาน สงบเสงี่ยมและน่าชื่นชมครับ จนทำให้แม่สามีนะครับอย่างควีนวิกตอเรียโปรดปรานเธออย่างมากเลย และหวังว่าสะใภ้คนนี้นะครับจะมาปราบพยศลูกชายตัวดีให้อยู่ในร่องในรอยได้บ้าง แต่พระราชินีนะครับก็น่าจะคิดผิดครับ ความสัมพันธ์ในช่วงแรกนะก็ดูเหมือนจะหวานครับ เพราะว่าเจ้าชายตัวดีเนี่ยก็ทรงถูกใจในพระชายาพอสมควรเลย เพราะด้วยหน้าตารูปร่างที่สวยงามนะครับ สวยน่ารักมารยาทดี ทั้งสองพระองค์นะครับมีบุตรด้วยกันเนี่ยรวม หก พระองค์ครับ แต่สิ่งที่เหนืออื่นใดนะครับคือเจ้าหญิงอเล็กซานดราเนี่ยทรงเป็นที่รักของประชาชนครับ เพราะด้วยบุคลิกที่อ่อนโยนและสง่างาม รวมไปถึงทรงสามารถปรับตัวให้เข้ากับราชสำนักอังกฤษเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว และโปรดกิจกรรมเพื่อการกุศลต่างๆ มาสายนางงามแบบนี้นะครับ ใครจะไม่รักล่ะครับ แต่อย่างว่านะครับบางทีผู้หญิงที่ perfect มากเกินไป ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้ชายหลายคนตามหาก็เป็นได้ครับ เพราะเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดของพวกเรานั้นเนี่ยก็ยังกลับมีความสำราญอยู่ และก็ไม่หยุดที่จะมีความสัมพันธ์นอกสมรสได้เลยแม้แต่น้อยครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ feel พล็อตเหมือนละครหลังข่าวนั่นแหละ เมื่อเจ้าชายนะครับได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้ว เจ้าหญิงอเล็กซานดราครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จพระราชินี หรือ Queen Consort นั่นเอง แม้พระสวามีนะครับจะยังคงเจ้าสำราญอยู่ แต่พระนางนะก็ยังคงทรงงานหนัก งานการกุศล สร้างโรงพยาบาล และก็ออกงานแทนพระสวามีในพิธีสำคัญต่างๆเนี่ยอยู่เสมอเลยครับ ก็ยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยรักพระนางมากขึ้นครับ จนขนานนามพระนางว่า The People's Queen เลย feel ก็ประมาณเหมือนเป็นเมียหลวงที่เอาไว้เชิดหน้าชูตานั่นเองแหละนะครับ หลังจากที่การแต่งงานนะครับเกิดขึ้นได้ประมาณ สิบ ปีครับ ถึงแม้ว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดเนี่ยควงสาวคนนู้นบ้างควงสาวคนนี้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่มีคนไหนนะครับที่พระองค์เนี่ยจะทรงจริงจัง จนกระทั่งพระองค์นะครับได้พบรักกับลิลลี่แลงทรีครับ เธอเนี่ยเป็นหญิงงามชาวเจอร์ซีย์ครับที่แต่งงานกับนักธุรกิจชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดแลงทรี นอกจากนี้นะครับเธอยังเป็นนักแสดง นักพูด นักสังคม และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามในยุควิกตอเรียนอีกด้วย จนเธอเนี่ยได้รับฉายาว่า Jersey Lily เพราะความงดงามแบบเรียบหรูของเธอนั่นเอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดและลิลลี่เนี่ยได้พบกันในงานเลี้ยงของสังคมชั้นสูงครับ โดยเจ้าชายของเรานะครับเกิดตกหลุมรักเธอทันทีด้วยความเฉลียวฉลาด ความมีอารมณ์ขันและรูปลักษณ์อันมีเสน่ห์ครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสองนะเริ่มเป็นที่รู้กันในแวดวงสังคมครับ และทำให้ลิลลี่นะครับกลายเป็นราชินีแห่งวงสังคมในทันที อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้มันก็ไม่ปกตินะ ทั้งสองคนเนี่ยแต่งงานแล้วครับ แต่แอบมาคบกันแบบนี้มันก็คือการคบชู้นั่นเองแหละ สุดท้ายครับ เรื่องแบบนี้มันก็ต้องสิ้นสุดลงนะครับ หลังจากที่คบกันเพียงได้แค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้น แต่ลิลลี่นะครับ เธอก็ได้กลายเป็นต้นแบบของคำว่า mistress ที่สง่างามของเจ้าชายนั่นเอง ภายหลังนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเลิกลากันไปครับ ทั้งคู่ก็ยังมีโอกาสได้พบปะกันบ้างครับ แล้วก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพกันไว้อยู่ และลิลลี่นะครับก็ได้รับสิทธิพิเศษหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่พักหรือแม้แต่เบี้ยเลี้ยงที่ได้จากเจ้าชายอีกด้วย มีคำกล่าวนะครับว่าเมื่อประตูบานเก่าปิดลง บานใหม่ก็มักจะเปิดรอรับอยู่เสมอครับ ความสัมพันธ์ของเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดกับเหล่าสาวๆก็เช่นกันครับ หลังจากที่เลิกลากับลิลลี่นะครับ พระองค์ก็ได้สานสัมพันธ์กับสตรีอีกหลายต่อหลายคนเลยครับ จนกระทั่งเข้าสู่ในวัย สี่สิบ ปลายๆแล้ว พระองค์เนี่ยก็ได้พบกับสตรีที่ถูกตาต้องใจนะครับ อย่างเดซี่เกรวิลนะครับ โดยความสัมพันธ์ของทั้งสองนะครับ เริ่มต้นขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ครับ ในตอนนั้นเองนะครับ เดซี่เนี่ยก็เป็นสตรีที่มีสามีแล้วเหมือนกัน และเธอเนี่ยก็อายุประมาณราวๆกลาง ยี่สิบ ปีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปติดพันผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว แต่เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงกันต่อนะ จุดเด่นของเดซี่นะครับ เธอเนี่ยเป็นทั้งคู่สนทนาที่เฉลียวฉลาด และเป็นเพื่อนร่วมสังคมที่สดใสครับ เจ้าชายนะครับทรงส่งจดหมายรักถึงเดซี่เนี่ยหลายต่อหลายฉบับเลยครับ เอ๊ะ ถามว่าเรารู้ได้ไงเราเกิดทันเหรอ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าจดหมายเหล่านั้นครับ มันตกไปอยู่ในมือของนักข่าวในช่วงที่เดซี่เนี่ยเริ่มมีปัญหาทางด้านการเงิน เธอก็เลยเอาจดหมายเหล่านั้นครับมาขาย เธอเคยมีคำกล่าวนะครับถึงเจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดว่าเขาเนี่ยเป็นชายที่สุภาพเรียบง่าย และก็มีเสน่ห์มากที่สุดในยุโรปเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวลือในราชสำนักครับว่าเดซี่เนี่ยได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะเป็นทายาทของเจ้าชายอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่ได้มีการยืนยันจากทางราชวงศ์นะ และบุตรทั้งหมดของเธอครับก็ได้ยอมรับว่าเป็นบุตรของสามีตามกฎหมายของเธอนั่นเอง ภายหลังที่ได้เลิกลากับเจ้าชายครับ เดซี่ก็ได้กลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อแรงงานและสิทธิสตรี เธอได้ให้การสนับสนุนพรรคแรงงานนะครับ และได้มีแนวคิดทางสังคมนิยมครับ ซึ่งก็แอบขัดแย้งกับชีวิตของเธออยู่เหมือนกันนะครับ ตรงที่เธอเนี่ยเคยเป็นภรรยาของชนชั้นสูงมาก่อน รวมถึงยังเคยเป็นชู้รักกับราชวงศ์อีกด้วย หรือจริงๆแล้วนะครับ เธอก็อาจจะไม่ได้ชอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาตั้งแต่ต้นก็เป็นได้นะ สำหรับชู้รักคนต่อไปนะครับ บอกได้เลยว่า เอ๊ะ หรือว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นรักแท้ของเจ้าชายก็เป็นได้นะ อลิส เฟเดริกา เคปเปิลครับ คือสตรีผู้นั้น เธอเป็นภรรยาของจอร์จ เคปเปิล เดี๋ยวก่อนนะ สรุปก็คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยมัน challenge เจ้าชายเหรอ เห็นคบกับใครแต่ละคนนะก็ชอบเอาแต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วทั้งนั้นเลย เธอผู้นี้นะครับเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลในสังคมชั้นสูงนะ ในขณะนั้นเองเนี่ยเธอได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้หญิงที่มีความฉลาด นุ่มนวล รู้จักควบคุมอารมณ์ ที่สำคัญครับ เธอยังสามารถคอยจัดการอารมณ์ของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย ในวัยที่เจ้าชายอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดนะครับมีอายุได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้วครับ อลิสนะครับมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น ทั้งสองครับได้พบรักกัน เธอกลายเป็นชู้รักที่ยาวนานและมั่นคงที่สุดในบรรดาสตรีที่เจ้าชายเคยคบหามาด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับ เจ้าชายอัลเบิร์ต เอ็ดเวิร์ดได้ครองราชย์ต่อจากพระราชมารดาคือสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียครับ และได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ ถึงแม้พระองค์นะครับจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้ว แต่ความสัมพันธ์กับอลิสนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปครับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างเปิดเผย ถึงขนาดที่เธอเนี่ยมีห้องส่วนตัวในพระราชวังบักกิงแฮมอีกด้วย และเธอนะครับก็ยังเป็นคนที่ได้เข้าเฝ้าในยามที่พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด ทรงประชวร หลายคนนะครับเชื่อว่าเธอเนี่ยถือได้ว่าเป็น First Lady ทางพฤตินัยไปเลยครับ แถมเธอนะครับก็ยังทำหน้าที่ทางการทูตอย่างไม่เป็นทางการ โดยมีการเชื่อมโยงกลุ่มเหล่าขุนนางและวงการการเมืองต่างๆเนี่ยเข้าด้วยกัน แม้แต่ในวันสุดท้ายของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด นะครับอลิสก็ยังได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและคอยปรนนิบัติอยู่ไม่ห่างครับ นอกจากนี้นะครับเธอก็ยังเป็นบรรพบุรุษของราชินีคามิล่า ราชินีแห่งสหราชอาณาจักรองค์ปัจจุบัน ที่เป็นพระชายาของพระเจ้าชาลส์ที่ สาม นั่นเองครับ เรื่องราวของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด นะครับ หลังจากที่ได้ทรงครองราชย์เนี่ย พระองค์เนี่ยครองราชย์ในวัยที่เยอะแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้รัชสมัยของพระองค์เนี่ยอยู่ได้ไม่นานครับ ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ พระองค์ก็เสด็จสวรรคตครับ เป็นการปิดฉากเรื่องราวของกษัตริย์นักรัก กษัตริย์เพย์บอย และกษัตริย์เจ้าสำราญ แห่งราชวงศ์อังกฤษไปโดยปริยายเลยครับ เอาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวของเจ้าชายหรือเรื่องราวของกษัตริย์เจ้าสำราญผู้มีรักมากมายนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเออมันก็แอบผิดหลักศีลธรรมเหมือนกันเนาะเรื่องราวนี้ แต่เอาเป็นว่าเราเรียนรู้จากเรื่องราวนี้นะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเอง และก็ดำรงตนให้อยู่ในศีลธรรมก็น่าจะดีกว่าเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และนี่คือ TheDocJourneypodcast เพราะทุกๆเรื่องมีที่มา